สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีมาทักทายเพื่อนๆเด้อวันนี้พวกเราก็จะไปทำธุระ ส่วนตัวนิดๆหน่อยๆที่เมืองอีกเมืองหนึ่งช่วงนี้ก็ กำลังเดินทางจ้า ฝนตกจ้าเมื่อวานก็2 วัน วันนี้เราจะเดินทางไปเมือง เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว เบลบีเบลเบ <laughs> สาวผู้ไทย เรียกไม่ถูก เดี๋ยวออกสำเนียงไม่ถูกเท่าไหร่ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวยังไงสาวผู้ไทยก็ จะ พิมพ์คอมเมนต์ ใต้คลิปอีกทีหนึ่ง ข้างบนโพสต์อีกทีหนึ่งว่าเมืองนี้ชื่อเมืองอะไร เราเคยไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วง ต้นปีที่แล้วจ้ะต้นปีเนี้ยจ้ะไม่ใช่ต้นปีที่แล้ว ต้นปีเนี่ยเราเคยไปมาแล้วเมืองนี้ แล้วพอดีเรามีธุระที่จะไป ใกล้ๆเมืองนี้เราก็เลยไปเมืองนี้ซะเลยไปชมบรรยากาศช่วงหน้า ตอนที่เราไปนั้นจะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะแต่เราไป วันนี้เราไปหน้าร้อนดูซิว่าจะเป็นยังไง หน้าหนาวกับหน้าร้อนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ หน้านี้เราก็สามารถเดินทางได้ก่อนที่ฝนพายุจะเข้ามาเนาะ พายุก็มาแล้วจ้าที่เมืองกะยุงบีที่แองเกิลโฮมตก2 วัน2 วันติดต่อกันจ้าแต่ตกไม่แรง ตกแรงๆเนี่ยโอ้ยพื้นดินชุ่มฉ่ำเนาะเฮ็ดจะได้ออกจ้าสาวผู้ไทยหวังว่ากลับมา จากเมืองเวลบี กลับมาจากเมืองนี้น่าจะ ได้เก็บเห็ดเนาะสาวผู้ไทยคิดว่าเพราะเราไปทำธุระนี่ประมาณ3 วัน 3 วันแล้วก็ค่อยกลับมาทีหนึ่งมีแต่เวียกมีแต่งานมีแต่การจะช่วงนี้ <laughs> มีแต่ไปมีแต่ธุระธุระของคุณชายธุระของ เยอะมากจ้าอ้าวโอเคจ้า เดี๋ยวพาสาวผู้ไทยพาไปชมว่าเมืองนี้เป็นยังไงมีอะไรบ้าง เป็นเมืองที่น่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งไหมอะไรแบบนี้เนาะสาวผู้ไทยก็เอาเวลาให้เป็นประโยชน์ไปทำธุระแล้วก็หาคลิปลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชม ได้ชมกับเมืองต่างๆ ที่สาวผู้ไทยได้ไปเนาะเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะลงคลิปให้ดูนะคะ ว่าเมืองนี้มันชื่อเมืองอะไร เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพิมพ์ให้ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะไปตามสาวผู้ไทยไปเลย ไปกันเลย
แล้วเราก็ขึ้นรถไฟได้แล้วจ้ารถไฟก็ประมาณ1ชั่วโมง late ก็ประมาณ1ชั่วโมง40นาทีจ้าอันนี้อยู่บนรถไฟรถไฟก็สามารถจะทานรับประทานอาหารได้บนรถไฟ ดื่มกาแฟ ดื่มจิบชากาแฟดื่มน้ำที่เราพกไปเองที่สถานีที่บนรถไฟได้จ้าอันนี้คือเสบียงของเรา อันนี้คือกับข้าวจ้า กับข้าวปกกับข้าว อันนี้กล่องกับข้าว อันนี้กล่องเครื่องดื่มจ้ากล่องเครื่องดื่มเราสามารถที่จะนั่งดื่มได้แต่but no แอลกอฮอล์จ้า ไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่ก็มีคนดื่มอยู่ดี อันนี้คือกระเป๋าเราก็เอาวางข้างล่างแล้วแต่เราจะวางจ้ะวันนั้นที่เราขึ้นรถไฟไปคนไม่เยอะจ้าแล้วก็วางกระเป๋าข้างบนมันก็มีบนหัวนะมันมีที่วางกระเป๋าอยู่จ้ะอันนี้ดูข้างนอกนะอันนี้ขณะรอรถไฟจะออกเดินทางออกไปนี่สาวผู้ไทยก็ ยืนรออยู่ตรงอันนี้คือตรงสถานีรถไฟจ้าเข้าห้องน้ำก่อนที่จะขึ้นรถไฟเนาะสาวผู้ไทยก็ยืนรอวนไป จ้า ที่จะขึ้นรถไฟอันนี้ย้อนมาอีกที
ขณะรอรถไฟจากเมืองแองเกิลโฮมจะไปสู่เมืองVarbergสาวผู้ไทยก็จะยืนพะโวพะเวและวันนั้นเราไม่เดินบันไดนะคะเราขึ้นลิฟต์ค่ะบางครั้งบางวันเราก็จะขึ้นลิฟต์ใช้บริการลิฟต์ที่ทำใหม่ที่เขาทำสร้างขึ้นมาใหม่ให้เราได้ใช้บริการนั่นเองบางทีเราก็อยากใช้บริการของเขาเนาะบางทีเราก็เดินขึ้นบันไดจ้า วันไหนเราคิดว่าจะอยากจะเดินเราก็เดินอยากจะขึ้นลิฟต์เราก็ขึ้นลิฟต์อีกอย่างประมาณนี้ละจ้าอันนี้เราก็เดินลงไปเดินไปเรื่อยๆ <coughs> เดินเพื่อที่จะลงไป ตรงชานชาลาข้างล่าง รอรถไฟมานั่นเองจ้านี่ตามสาวผู้ไทยไปอันนี้ก็จะมีอันนี้กระปุก เสบียงอาหารของสาวผู้ไทยจ้าหอยศอกไปน้ำกับข้าวไทยกับข้าวไทยส้ม <coughs> ข้าวเหนียวจ้าพกไปน้ำเอาไปกินในบนรถไฟเนาะสาวผู้ไทยไม่ได้ลงคลิปให้ดูหรอกตอนกินอ่ะเพราะว่าเกรงใจคนข้างๆเหมือนกันก็เลยให้บึ่งตอนหิ้วไปแบบนี้ละจ้าเดินลงไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้าสาวผู้ไทยนะว้าวแวบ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  ถ่ายคลิปอยู่ผู้เดียวตอนนั้นนะย่างไปจังซี่นะจ้าคนก็เหลียวเบิ่งได้จ้าเพราะว่าเราเนี่ยเซลฟี่อยู่คนเดียวอันนี้รถไฟ <laughs> นี่รถไฟค่ะทางรถไฟที่จะรอรถไฟก็จะมาทางนี้จ้าถ้าเราจะไป เมืองVarbergถ้าขึ้นถึงที่สถานีรถไฟแองเกิลโฮมเราจะรอรถไฟมาทางซ้ายมือ เพราะว่ารถไฟจะมาจากโคเปนฮาเกนมาจากเดนมาร์กนั่นเองมันเป็นรถไฟสายยาวค่ะ สายยาวอ่ะไปเบิ่งกันเบิ่งโอ้ยดีใจหลายเด้อจ้าได้เดินทางนะสะพายเป้ได้หนึ่งใบ อุปกรณ์อะไรพร้อมเตรียมพร้อมดู บรรยากาศอะไรพร้อมสาวผู้ไทยนี่ไปไหนไปกันจะชอบไปแบบนี้เป็นคนชอบเดินทางขาเลาะขาป่วงขาไปขอให้มีเวลาขอให้มี ในการ ทำกิจกรรมเถอะไปได้เตรียมกระเป๋าไปจ้าอายุก็สิ50เลยเด้จังอยากไปอยากป่วงอยากเลาะเป็นคนชอบเลาะชอบป่วงชอบไปแบบนี้ละจ้าอันนี้คือเสบียงเราก็ตั้งรอรถไฟแบบนี้แต่สาวผู้ไทยก็พูดอยู่แวบแวบแวบคุณชายจับกล้องให้นะจ้านี่นานๆนะคุณชายเขาจะเซลฟี่ให้เนี่ยนานๆมากเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนขี้อายจ้าขอโทษขออภัยบางที่นั่นแหละสาวผู้ไทย
ถึงไม่ก้าวก่ายส่วนตัวเขาเนาะโอเคจ้าให้เกียรติเขาโลกส่วนตัวเขามันก็เยอะโอเคนี่สะพายกระเป๋าเราพร้อมเอกสารอะไรเดินทางพร้อมเป้ใบนี้โอ้โหเป้ใบนี้ไปไหนไปกันพร้อมกับสาวผู้ไทยนี่ไปไหนไปกันหลายปีดีดักแล้วนะประมาณ15ปีแล้วมั้งกระเป๋าใบนี้คงทนถาวรไปไหนไปกัน นี่รอรถไฟวนไปวนไปอันนี้รถไฟมาแล้วเราก็ขึ้นรถไฟได้จ้ะ เราก็สาวผู้ไทยก็ให้เบิ่งนี่จ้ะข้างทางเนาะรีวิวข้างทางให้เบิ่งเนาะส่วนมากข้างทางแถวสวีเดนช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ละจ้าทุ่งหญ้าทุ่งข้าวทุ่ง หญ้าเขาปลูก ส่วนมากก็จะทำเกษตรกรเยอะเป็นเกษตรเยอะแยะมากมายมีเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าซะส่วนเยอะจ้ะแถวทางตอนใต้อันนี้ก็ใต้ลงไปเรื่อยๆไม่รู้ใต้ทางไหนเหรอสาวผู้ไทยคิดว่าใต้ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเมืองที่เราจะไป Varberg นี่มันจะติดกับเกตเทนบอยหรือว่าเยตบุรีถ้าเขาเรียกเนาะเมืองนี้ก็จะมีติดทางเดนมาร์กว่ะสาวผู้ไทยก็ไม่แน่ใจ ติดเดนมาร์กหรือติดนอเรีย นอร์เวย์นี่แหละจ้ะประมาณนี้อ้าวนี่กับกาแฟพกมาจากบ้านวนไปเราก็สามารถที่จะดื่มกาแฟแบบนี้ค่ะสาวผู้ไทยไปไหนก็พกกระป๋องดำๆกระป๋องสีดำอันนี้ใส่ได้ทุกอย่างใส่เย็นก็ได้ใส่ร้อนก็ได้แล้วก็ทานจะเอามาดื่มจนช่วงไหนก็ดื่มได้ทุกที่ทุกทางจ้ะสาวผู้ไทยจะพกไปตลอดแต่อันนี้เป็นกาแฟค่ะอุ่นๆกาแฟร้อนๆเก็บความร้อนได้ดีมากเลยนะกระปุกใบนี้เล็กๆเนี่ยทานได้ตั้ง 3-4 แก้วนั่นนะจ๊ะเนี่ยเห็นเล็กๆแบบนี้นะ อุ่นท้องได้เยอะอยู่นะคะนี่จ้าก็ดื่มในรถไฟดื่มวนไปวนไปกว่ารถไฟจะถึงก็ประมาณ1ชั่วโมง20นาทีมันเป็นรถไฟ ด่วนนะนี่ขนาดรถไฟเร็วนะก็ยังประมาณ1ชั่วโมง20นาทีนะคะนี่รถไฟก็นี่หลักสีเทาแบบนี้นะจ๊ะไปเนี่ย รถสีเทาอย่างนี้จะเป็นรถไฟสายยาวจ้ะจะเป็นรถไฟแบบวิ่งวิ่งเร็วนะไหมรถไฟความเร็วสูงนะไหมนี่ส่วนเยอะจะเป็นทางสายนี้ เขาจะไม่ค่อยจอดบ่อยเขาจะไม่ค่อยจอดบ่อยเขาจะจอดเฉพาะสถานีที่เป็นสถานีหลักๆเมืองใหญ่ๆอะไรประมาณนี้สถานีย่อยเขาจะไม่จอดเนี่ยค่ะรถไฟสายยาวนี่จ้ะอันนี้ก็ตึก สถานีรถไฟบางสถานีรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจอดที่ต่างๆเมืองใหญ่ในที่ต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่ถือว่าไกลมากเนาะ ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะสาวผู้ไทยคิดว่าเพราะสาวผู้ไทยไปเมืองนี้ประมาณนี้ครั้งที่2แล้วจ้ะเนี่ยบรรยากาศวันนั้นก็มีแดดนะคะแล้วก็มีเมฆสวยจ้าส่องออกไปจากหน้าต่างของรถไฟนะสาวผู้ไทยก็ชอบเดินทางแบบรถไฟดิมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันเห็นวิวทิวทัศน์บรรยากาศข้างทางบ้านเรือนข้างทางมันเห็นเนาะชอบเดินทางด้วยรถไฟเหมือนกัน มันเป็นได้เห็นรถ <coughs> แล้วเราก็ไม่ได้มานั่งบังคับ คนขับก็ไม่ได้มานั่งบังคับรถค่ะ มีคนขับให้เราก็นั่งไปชิวๆแบบนี้เนาะ ง่ายดี การเดินทางด้วยคมนาคมอ่ะ มันง่ายมันสะดวกจ้า เอาความสะดวกอ่ะ ถ้าใครชอบเดินทางแบบนี้ เราไปไหนขึ้นตรงไหนก็ขึ้น ขึ้นตรงไหนก็กลับตรงนั้นนะจ้ะ มันไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยากอะไรมากมาย นี่การเดินทาง วิวงามจ้ะ วกเข้ามาวิวงาม โอ้ย วิวก็สวยอีหลีเด้อจ้ะ เมฆก็เป็นสีขาว วันนั้นน่ะมีแดด แต่ก็ยังมีครึ้มๆ ก็ยังมีฝนตกนะ มีแดดแต่ก็มีฝนตกนะแม่ แปลกไหม <laughs> ฝนตกแดดออกนะจ๊ะ อันนี้ นี่จ้า มาถึงเขตเมือง Varberg Varberg ก็จะเป็นเขตที่ติดทะเลสวยงามอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เข้ามาแล้วมีทะเลแบบนี้จ้ะ เขาก็จะอยู่ริมทะเล มีทะเลสวยงามมากเหมือนกันจ้ะ ณ เมืองหนึ่ง นี่จ้ะ สาวผู้ไทยถึงชอบไปไงจ๊ะ เพราะว่ามันสวย สวยมาก สาวผู้ไทยชอบ <coughs> ไปเมืองนี้เหมือนกัน ติดใจเลยค่ะ ไปครั้งแรกก็ติดใจอยากไปอีกครั้งที่สอง นี่จะบ้านแคมปิ้ง รถแคมปิ้งเยอะแยะ <coughs> โอ้ยขออภัย <coughs> รถแคมปิ้งเยอะแยะเหมือนกันจ้ะเนี่ย ขออภัยด้วยค่ะ นี่ละจ้ะ ภาคสดก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ <laughs> สาวผู้ไทยก็เป็นอย่างนี้ละจ้ะ อย่าถือสาด้วยค่ะ สาวผู้ไทยก็เป็นคน ง่ายๆ โกนาปานาโก ไม่เป็นไรจ้า ชิวๆเนาะ โอ้ ไปเรื่อยๆ นี่จ้า นี่ใกล้จะถึงเขตสถานีรถไฟที่จะจอดแล้ว นี่จ้ะ จอดแล้ว เร็วเหมือนใจ เร็วเหมือนใจ เร็วเหมือนโกหกเลย จอดแล้ว ลงจากรถไฟได้แล้วจ้ะ บัดนี้เราก็ลมเบิ่งเนี่ยจ้ะ พอลงจากรถไฟเบิ่งเอาจ้ะ ลมพัดผมทุกเส้นเหมือนกัน ปลิวว่อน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 อยู่จ้ะ ย่างก็จะเซเหมือนกัน เพราะลมแฮงแฮง ลงรถไปได้ก็ลมแรงนี่จ้ะ คือสาวผู้ไทย อันนี้ก็เดินข้าม ทางอุโมงค์นิดหน่อยออกไปในตัวเมือง เดินจะไม่ไกลนะ ลงจากรถไฟเดิน อันนี้เราก็จะไปหาโรงแรมที่เราได้บุ๊กไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ เราก็เดิน เดินไม่ไกลจ้ะ เดินประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว โรงแรม